สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดียามเที่ยงๆเนาะ อยู่ทุ่งนาเก่ากำลังสิหยองยานาง อยู่หน้าอาพี่แหล้วเนาะ สิเฮ็ดกินเที่ยง แกงหน่อไม้ อาสิเป็นคนแกงให้กิน ตอนนี้หยองยานางซะก่อน
แม่ป้าน้ำมืออะไรตัวซุก
ฮะ
ลูกว่าได้แม่ป้าน้ำมืออะไรสิบอก
เมื่อแล้ว
เพิ่นมาถูกถากินที่บอกแกนะ
เมื่อเบิ่งหลานสาวเพิ่น
อีตายดิจ้ะ
พี่น้องน้ำยานางเขา อันนั้นเห็ดเข็ม บรรยากาศตอนแดดๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นา อยู่เถียงนาน้อยมื้อนี้ ถ้าหมอน้ำไม้สุก
กินหลายๆคน
ท้องฟ้าแจ่มใส
มันจังแซ่บ
บ่แจ่มหวังลงดำนานี่แหละ มันแจ่มโพด มันครึ้มนี่คือสิดี สิจืดแล้วนะ
อืม
ข้าวเบื่อลงไป น้ำยานางลงไป ใส่ลงไปแล้ว โอ้ลมคักอะไรเนาะ ผัดจนไผกาย อยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันกะเสื้อผ้ามันกะสีเปื้อนๆนิดจักหน่อยเนาะเพราะว่าขึ้นมาแต่ดำนา อีกอย่างกะสถานที่มันกะ ก็คือสิเข้าใจกันเนาะ แดดคักอีหลีมื้อนี้ฝนก็บ่ตก
บอกเจ้าว่าสิ
ใส่แป้งนัวกับปลาแดกลงไปแล้วเนาะ บ่บ่บ่เฮาชิมเบิ่งแล้ว แกงหน่อไม้อยู่นา ชมวิวบรรยากาศ
เอาเข้ามาแน่นั่นนะเข้ามาแน่ หัวอยู่บ่นี่
ใส่เห็ดเข็มลงไป โห ตกลงแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดลงไปแล้วเนาะ ถ้าแต่สุก อิหยังก็ใส่ลงไปเบิดแล้ว ถ้าแต่กินบัดเดียวบัดนี้ ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ญ้อนว่า ไผก็คือสิแกงเป็นอยู่เนาะแกงหน่อไม้ สีสันหน้าตาขนาดยังบ่ทันสุกเราก็ซีมไปหลายแล้ว อยากข้าวแห้งอะลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆเถียงเนาะ เบิ่งใหม่ ตะกร้าก็ได้พู้ ตะกร้าให้เลยเนาะ ท้าฝน บรรยากาศ ตารางเถียงเขาเนาะ เอาไว้ผูกงัว มันก็สิประมาณนี้แหละ บ่แม่นตารางเถียงเขาดอก ตารางเถียงอา นาตินใกล้ๆบ้านเนาะความห้องไปกับแม่นบ้านเลยใกล้ๆบ้านเอง เอาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันพงๆ
แหวนผักหวาน
มันเป็นไง
บ่มีถ้วยเนาะใส่กระซ้ำเลยมื้อนี้ แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
สวยจะมีแต่ทำไมใช่
มันบ่มีถ้วยอยู่ไร่อยู่นา
กินหน่อยคนมันก็บ่แซ่บ เฮ็ดข้างห้างเขา แกงไม่แกงก็จัง
โหยเฮาน่ะอยากกินข้าว
มันได้แกง
เฮาอยากกินแกงหน่อไม้เฮานะ อยากกินแต่หึงเลย <coughs> หนักแบบอืม แต่ว่าอ้าบ่ถึงดิบเขาบ่จัก
ถึง
มาเด้อบ่จุกูทุกคน เขาบ่าย <laughs> บ่แม่นเขาเที่ยงแล้ว
บ่ายเจนว่าบ่ายดีหลอเลย
อืม
บ่ายแล้วสิแล้วมันจังแซ่บ
บ่ไม้ก็ไม้อันนั้น ไม้อ่อนๆนะ
เฮ้ยว่าอืมอืมอืม ปลาผู้ไทยอันก็ไปหักซอย
นะไปไปเนาะ
อืม จะนั่งปอกแล้วค่อยไปหัก หักไปหักเอา
เฉพาะจะปอกแล้วนั่นมาแล้วเนาะ
อืม
ไปหักนี่นะ
เสียงละ
มันรถมาให้หน้าบ่
เอารถมาเถาอ่ะ ไปซับตกประตูไปเปิด
บ่ มาเอารถมาให้หน้าบ่
อืม
เห็นทางรถมันก่อน
อืม
แล้วก็พระบาทในข่อยวง มีทางหน้าพอ
เป็นยังตายกินบ่ได้
มันกินอะไรเธอหนึ่งมันไม่อยาก
พอแล้วมันจังบ่นัดบ่ได้
น้ำมันก็อ่อนๆเนาะ ไปเอาลายเนาะอยู่สบของเรานะ
หืม นอกแล้ว
ให้นอนใหญ่ดิ
นอกไงฮะบ่ได้ปอกได้
เออเดี๋ยว มันยังแล้วมากินเอง
มันก็อัน
ไก่ก็กิน
เอาเรื่องกินได้อยู่นะ มันเขาเจ้าสิขา
นั่งกะ
กินเลยก็
ง่วง
ว่านี่แหล้วพังเบิ่งเนี่ย
ฝังงัวง่วง
นั่งกับบ่สุภาพปานใดเนาะ พื้นที่มันหอม
แรง
เฮาบ่แซ่บมันรู้เฮาบ่ได้กินแต่หึงบ่ บ่อะ เป็นจะกินกับผักหวาน
แล้วอยู่
จะไปเอาในแซ่ผักหวานนะ
อ่านในบ่อนพักประตู บ่อนอามึงเห็นหัวฮะ ขึ้นมึงดู
กินเหมือนกับแซ่บมันแหละอ่ะเอ้ย
เรียกว่าพัก ลองลองดู
ผักหวานเนี่ย
กูเห็นเลยอันกระทุงเที่ยวกระทุงเขาโคมนะบ่
อืม
ลองกินผักหวานก่อนพี่น้อง
ที่มันมัน
ฮะ
ที่มันมัน
ลองดูแกง
ขึ้นมันก็
ลวกปากจนได้
กินกินผักแหวนเป็นประวัติหนึ่งเนาะกินผักหวานเป็นเป็นหนึ่งที่มันมันผักหวาน
อืม อืม ที่มันมันหนักแซ่บอยู่เนาะ
อืม
นนลองแล้ว
แซ่บ ลองมึงดู แซ่บได้ เองก็บ่ได้กิน แม่บอกวันเอามาสู่กิน แกงไม้ในเฮือนแม่ควรมันเอาออกมาจากกระตอก มันเอาสู่กินกินมึงดูเลยมัน เอาหักมาให้กินหน่อย ตักเอาทางบ่แม่นน้ำแข็งกู อืม
ย้ายบอกเงิน
นี่อะไรกัน
ซื้อน้ำแข็ง ยืมเงินเรา
เอามือจังหายแล้ว
แซ่บเลย เรียกว่าบ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่หึงแล้วบ่
แกงแต่หึงมันนาน
บ่ได้แกงกินแต่หึงว่ะชวนอีแม่แกงเราก็บ่แกง
หน่อไม้ก็คืออ่อนๆ
หามาเมื่อเต็มโขดแล้วก็ต้มกิน แล้วก็เขาเอาบะไรสุกเลย
ข้าวเหนียวเนาะ
อำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ กดมากระดิ่งนำจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่จากช่องเฮา เกือบเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดี